จังหวัดนราธิวาสค่ะ ต้อนรับผู้แสวงบุญที่เดินทางกลับจากการประกอบพิธีฮัจญ์ ณ นครเมกกะ ประเทศซาอุดิอาระเบีย เที่ยวบินที่ 3 ค่ะ พร้อมแสดงความชื่นชมยินดีที่ทุกคนนะคะ ได้ประกอบพิธีฮัจญ์โดยสมบูรณ์ค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะ ที่ท่าอากาศยานนราธิวาส ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโตธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ รองประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนราธิวาส ผู้นำศาสนา ผู้นำท้องถิ่น ให้การต้อนรับคณะผู้แสวงบุญที่เดินทางกลับจากการประกอบพิธีฮัจญ์ ณ นครเมกกะ ประเทศซาอุดิอาระเบีย จำนวน 289 คน เที่ยวบินที่ TG 8819 ซึ่งเป็นวันที่ 3 แบบเช่าเหมาลำค่ะ ของบริษัทการบินไทย จำกัดมหาชน โดยเดินทางจากท่าอากาศยานเจดดา ประเทศซาอุดิอาระเบีย บินตรงสู่ท่าอากาศยานนราธิวาส ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนะคะ ได้กล่าวให้กำลังใจ และแสดงความชื่นชมยินดีที่ทุกคนสามารถเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์สมความตั้งใจและได้ฮัจญ์ที่สมบูรณ์ ซึ่งการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์นะคะ ถือเป็นหนึ่งในหลักปฏิบัติสำคัญของอิสลาม ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่น โดยมีญาติๆ มารอรับจำนวนมาก ขณะที่บรรยากาศด้านนอกของท่าอากาศยานนราธิวาส มีผู้ประกอบการร้านค้านะคะ มาจำหน่ายสิ่งของเครื่องใช้ รวมถึงอาหารและน้ำดื่ม จัดจำหน่ายแก่ผู้ที่เดินทางมารับคณะผู้แสวงบุญในครั้งนี้ ถือเป็นการกระจายรายได้สู่ครัวเรือน ก่อให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีค่ะ